เอโยก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ อยู่ผม Yahya Gaming อีกแล้วนะก็วันนี้ก็จะเป็นคลิปสั้นๆนะมาอัปเดต เรื่องการลดราคายานพาหนะในเกม War Thunder นะ ก็ช่วงนี้นะวันที่ 24 นะเวลาเที่ยงคืน 30 นาทีนะ โดยการลดราคาของครั้งนี้นั้นจะอยู่ถึงวันที่ 29 นะเวลา 6 โมงเย็นนะ ก็คือยังมีเวลาอีกประมาณ 5 วันนะ 17 ชั่วโมงนะก็คือถึงวันที่ 29 เวลา 6 โมงเย็นนะ ในเว็บจะลดราคาบัญชีพรีเมียมนะเหลือ 700 บาทนะบัญชีพรีเมียมทั้งหมด 180 วันก็คือ 6 เดือนนะ ส่วนยานพาหนะเป็นแพ็คยังไม่ลดนะมันจะลดวันที่ 1 พฤศจิกายนนี้นะแล้วก็ทองก็ไม่ลดปกติก็ไม่ลดนะ ดูในเกมก่อน ในเกมนะที่มันลดคือลดทั้งหมดเลยรถถังเฮลิคอปเตอร์เครื่องบินเรือนะเขาจะลดราคายานพาหนะที่ใช้เงินซื้อนะ Silver Lion 50% นะ แล้วก็ยานพาหนะที่ใช้ทองนะก็คือนกทองเนี่ย 50% เหมือนกัน โดยเครื่องบินที่มันลดก็จะเป็นเครื่องบิน ของ Squadron จะไม่ลดแล้วก็เครื่องบินที่เพิ่งมาใหม่ประมาณ 3 เดือน 6 เดือนที่แล้วนี่แหละนะ ที่มันเป็นที่มี Fox 3อ่ะมันจะยังไม่ลดนะจะราคาเต็มอยู่ แต่เครื่องบินที่มานานแล้วนะที่แบบมานานแล้วจริงๆอ่ะก็จะลดราคานะ 50% ทั้งหมดเลยนะก็เป็น ช่วงเวลาที่ดีนะที่เราจะเอาเงินที่ดองเนี่ยมาซื้อ <laughs> เครื่องบินที่ดองเหล่านี้นะเพราะว่ามันลดราคา 50% นะโอกาส อะไรนะโอกาสที่มันลดราคา 10% ก็มีไม่ได้บ่อยนะ ก็น่าจะไม่น่ามีอะไรมากนะส่วนยานพาหนะทองมันก็ลดราคา 50% นะใครเป็นมือใหม่แล้วก็เติมทองมาทองกี่บาทวะ ซื้อทองมาสักสมมติดูหน่อย ซื้อมา 5,000 Golden Eagle นะก็คือ 900 บาทเติมมา 900 บาท คุณก็จะสามารถซื้อยานพาหนะทองที่มันลดราคา 50% ได้นะ เราได้มาเท่าไหร่นะเมื่อกี้ เท่าไหร่นะ จำไม่ได้ 5,000 นะ5,000 ซื้ออะไรดีนะสมมุติผมเล่นรัสเซียแล้วกันมีแผนอยู่ ซื้อก็คิดว่าจะเป็นพวกแรง6สามารถซื้อได้สบายๆนะ แต่ถ้าเป็นแรง7น่าจะเพิ่มราคาหน่อยเพิ่มขึ้นมา อาจจะไม่ค่อยมีเท่าไหร่ ก็พอซื้อได้อยู่อันนี้ซื้อได้เดี๋ยวก็น่าจะมีแผนซื้อไอ้รถเกรียนๆนี้อยู่นะ คิดว่าน่าจะซื้อได้เกือบทุกคันนะถ้าเดินไป900 บาทก็ได้เวลาถวายแล้วคุณผู้ชม <laughs> ก็น่าจะประมาณนี้นะเรื่องการลดราคานะมันก็จะลดถึงวันที่ 29 นะย้ำอีกทีหนึ่งถึง 29 6 โมงเย็นนะใครจะรีบซื้ออะไรก็รีบซื้อนะที่มันเป็นยานพาหนะทองแล้วก็ Silver Lion นะส่วนยานพาหนะมันเป็นแพ็คนะแพ็คเสริมแพ็คที่มันแบบมาเป็นแพ็คเนี่ยแต่ยังไม่ลดนะเพราะว่า ยังไม่ถึงเวลาของมันนะเวลาที่มันน่าจะลดก็คือ1พฤศจิกายนใช่ไหมล่ะนะวันที่1นะก็รอเลยวันศุกร์ของ2สัปดาห์หน้านะ ส่วนพวกนี้ก็น่าจะยังไม่ลดนะลดของเก่าๆนะ เอาเป็นว่าสำหรับที่นี้น่าจะไม่น่ามีอะไรนะแค่ไม่อัปเดตเรื่องว่ามันลดราคานะสำหรับคนที่ยังไม่รู้นะ ก็สำหรับคลิปนี้น่าต้องขอตัวลาไปก่อนนะไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมบาย